นี่นะฮะท่านผู้ชมนะ เล่นได้จริงเลยนะครับ นี่ผมกำลังแบบว่าซับหลอกซับหลอกอยู่นะฮะท่านผู้ชมนะส่งลูกสักหน่อยโคตรโหดโคตรตรึงส่งลูกอีกฟืบนะครับ ไปเลยจ้า ไปละจ้าส่งลูกครับ แอร์เสย ยิงครับติดหัวครับ เป็นไงล่ะวิธีการเล่นนะครับ โดยใช้เจ้าตัวเมาส์คีย์บอร์ดเนี่ยเป็นไงไปรับชมกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับให้เราทำการซื้อเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดจากทางโกโจโดมาก่อนนะ ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปหรือว่ามุมล่างสีเหลืองฝั่งซ้ายมือกดตะกร้าสีเหลืองได้เลยนะฮะท่านผู้ชมนะมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถปรับแสงสีไฟได้นะคนดูนะนี่เป็นไงยังโหดยังตรึงนะฮะคนดูราคาไม่เกิน 400 บาทนะครับครบเซตนะตัวนี้เลยนะฮะลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะเมื่อซื้อมาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมนะต้องชาร์จแบตด้วยนะท่านผู้ชมเห็นไหมรูชาร์จนะครับอยู่ด้านล่างนะเขาจะให้สายชาร์จมาด้วยนะครับอย่าลืมชาร์จแบตให้เต็มสัก 2-3 ชั่วโมงนะจากนั้นเมื่อชาร์จแบตเต็มแล้วเราก็มาเชื่อมต่อกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับท่านผู้ชมนะให้มาที่เมาส์เราก่อนนะครับแล้วก็หันไปด้านหลังนะกดลงมาที่คำว่าบลูทูธตรงนี้นะฮะจากนั้นนะครับท่านผู้ชมนะก็วางลงนะครับแล้วก็เอาในส่วนของคีย์บอร์ดขึ้นมานะครับแล้วก็กดปุ่มเปิดเลยนะฮะเมื่อกดปุ่มเปิดเสร็จปุ๊บให้กดคำว่าปุ่ม Connect นะเห็นไหมตรงนี้นะครับกดไป1ครั้งปุ๊บมันจะขึ้นไฟ Connect แบบนี้ขึ้นมานะครับจากนั้นนะครับก็ทำการเชื่อมต่อเลยนะอันนี้ผมใช้ในส่วนของแท็บเล็ตนะครับที่เป็น Snapdragon 8 Gen 1 นะแนะนำให้ใช้ Snapdragon นะครับแล้วก็เป็น Android เวอร์ชัน10 ขึ้นไปนะฮะมือถือใครที่เป็น Android เนี่ยสามารถใช้ได้เลยนะครับถ้ามี RAM 4 GB นะครับแล้วก็เป็น Snapdragon นะแต่ CPU อื่นก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับแต่อาจจะไม่เสถียรนะยังไงก็บอกไว้ก่อนนะฮะมาต่อมาเราให้เราทำการนะครับปัดลงมานะครับแล้วก็ไปเชื่อมต่อบลูทูธนะกดบลูทูธค้างไว้ฟึบ นะฮะจะเห็น 2 ชื่อตรงนี้นะครับขึ้นมานะครับนี่ในส่วนของ BT 5.2 เมาส์กับ Bluetooth Keyboard นะให้เราทำการเชื่อมทั้ง 2 อันนี้เลยนะครับนี่ผมจะเลือก Bluetooth BT 5.2 เมาส์ก่อนแล้วก็กดจับคู่นะครับอันต่อมาก็จะเป็นบลูทูธคีย์บอร์ดนะกดติ๊กขึ้นไปฟึบแล้วก็กดจับคู่นะครับท่านผู้ชมนะฟับ นี่อย่างนี้นะครับอย่าลืมให้สิทธิ์อนุญาตอะไรต่างๆมาด้วยนะครับเมื่อมันเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับมันจะขึ้นแบบนี้มาเลยนะครับเป็นบลูทูธเมาส์คีย์บอร์ด BT 5.2 เมาส์แบบนี้เลย สามารถที่จะกดปรับเปลี่ยนภาษาได้นะท่านผู้ชมนะกด Shift กับ Space Bar นะครับเป็นการเปลี่ยนภาษานะเห็นไหมหนึ่งปึ๊บนี่เห็นไหม ดีนะท่านผู้ชมนะจากนั้นนะครับก็ให้เรานะครับใช้เมาส์ได้เลยนะตอนนี้นะ พับลงมานะครับไปโหลดเจ้าตัวแอป Panda Mouse Pro ตัวนี้นะครับแอป Panda Mouse Pro นะไปโหลดมานะครับตัวนี้ต้องซื้อนะราคาประมาณ100กว่าบาทนะครับต้องซื้อนะครับถึงจะใช้กับเจ้าตัวงานใช้งานกับเจ้าตัวเมาส์คีย์บอร์ดตัวนี้ได้สำหรับการเล่นเกมนะเพราะมันเป็นแอปในการใช้ในการเพิ่มปุ่มนะฮะเมื่อซื้อมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนั้นก็อย่าลืมนะครับดูคลิปด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปด้วยเป็นวิธีการ activate แล้วก็ใช้งานมันนะครับหรือว่ากดไปที่ปักหมุดหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับจะสอนวิธีการใช้งานมันอยู่นะฮะเมื่อเข้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะจะเห็นนะครับในส่วนของ2บรรทัดนี้นะฮะอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่เลยนะครับอย่างแรกนะครับไอ้2บรรทัดตรงนี้นะครับ อย่างแรกนะครับบรรทัดบนนะฮะท่านผู้ชมนะต้องมีติ๊กถูกนะครับแบบนี้เลยนะครับก็คือ2นี้ไว้ก็คือเจ้าตัวเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดเนี่ยเราเชื่อมต่อเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วส่วนอันที่2นะครับก็เป็น activate นะวิธีการ activate นะครับก็จะอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปหรือว่ากดไปที่ปักหมุดหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับผมทำสอนไปแล้วนะอย่าลืมนะครับต้องมีสีเขียวติ๊กถูกแบบนี้ทั้ง2อันเลยนะถึงจะใช้งานได้นะครับกับเจ้าตัวแอปนี้นะเพราะมันเป็นแอปในการเพิ่มปุ่ม ในการเล่นเกมนะจ๊ะ เมื่อเราทำการแบบว่าให้มันเป็นสีเขียวแบบนี้ 2 อันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็เราทำการมาที่เจ้าตัวตรงนี้นะครับ add เกมนะเห็นไหมปุ่มบวกกดบวกขึ้นมาได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็หาเจ้าตัวเกมเรานะครับเกมเราอยู่ไหนเนาะฟีฟ่าใช่ไหมคนดูนะ ฟีฟ่าอยู่โหมดตัว F นี่นะฮะท่านผู้ชมนะเห็นไหมฟีฟ่านะครับขึ้นมาตรงนี้ก็กด add ไปได้เลยนะครับ add เกมปึ๊บมันจะขึ้นเจ้าตัว และ มันจะขึ้นเจ้าตัวไอคอนแบบนี้ขึ้นมานะเป็นไอคอน FIFA Mobile ตัวนี้นะครับก็ให้เราทำการเข้าเกมผ่านเจ้าตัวนี้ทุกครั้งนะครับผ่านเจ้าตัวแอปนะแอป Panda Mouse Pro เท่านั้นนะท่านผู้ชมนะถึงจะใช้งานเจ้าตัวแอปนี้ได้เราจะกดเข้าไปนะครับปึ๊บนี่มันก็จะเข้าเกมอัตโนมัติเลยนะจ๊ะ นี่นะฮะท่านผู้ชมนะจากนั้นนะครับให้เรานะครับทำการนะครับมาตั้งค่าปุ่มกันก่อนเลยนะฮะท่านผู้ชมนะวิธีการตั้งค่าปุ่มนะก็ไปที่มุมบนนะครับเห็นไหมมุมบนนะพยายามจำตรงนี้ไว้นะครับว่าเราต้องวางประมาณไหนนะไปที่มุมบนนะครับรูปแพนด้านะครับกดติ๊กขึ้นมาจากนั้นนะครับก็กดบวกเลยนะฮะแล้วก็เลือกตัวตรงนี้นะครับเห็นไหม compass ตรงนี้นะครับเป็นปุ่มเดินหรือว่า D-pad นั่นเองนะครับนี่วางประมาณตรงนี้นะฮะฟึบแล้วก็ปรับก่อนนะครับตรง W เนี่ยติ๊กขึ้นมานะครับให้มันเป็นกรอบสีฟ้าแล้วก็กดปุ่มบนนะครับเห็นไหมปุ่มบนบนคีย์บอร์ดนะฮะ จากนั้นนะครับฝั่งนี้นะครับก็กดติ๊กขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็กดปุ่มซ้ายนะท่านผู้ชมนะปุ่มซ้ายโอเคตรงนี้ก็เป็นฟึบปุ่มขวานะครับ ตรงนี้ก็เป็นฟึบปุ่มล่างนะฮะ ประมาณนี้นะครับจากนั้นนะท่านผู้ชมนะก็ให้เรานะครับทำการนะครับกด บวกเพิ่มนะท่านผู้ชมนะบวกเพิ่มตรงนี้ฟึบนี่ลากขึ้นมาเพิ่มนะ ลากลงมานะครับ จากนั้นนะครับให้มาที่ปุ่มบวกนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ทำการลากปุ่มคีย์ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าปุ่ม A นะ A คีย์ตรงนี้นะลากลงมานะครับไว้ประมาณตรงนี้ก่อนนะท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ประมาณตรงนี้นะครับจากนั้นนะครับก็กดนะครับของผมเนี่ยจะไว้ในส่วนของปุ่ม A แล้วกันนะ ปุ่ม S ปุ่ม S นะครับผมจะไว้ปุ่ม S ฟึบพิมพ์ S นะจากนั้นนะครับก็ลากเพิ่มนะครับ ไว้ตรงนี้ประมาณตรงนี้นะครับเป็นปุ่มD เป็นปุ่มยิงนะ แล้วก็ลากเพิ่มตรงนี้นะครับไว้เยื้องๆกันหน่อยนะครับ เป็นปุ่มE นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลากออกมาอีกนะครับเป็นปุ่ม W นะครับ W ครับแค่นั้นแหละนะครับกดย้อนกลับนะครับกดบวกแล้วลองเล่นดูนะครับ นี่มันจะมีอ๋อนี่เราวางไม่ตรงนะฮะเราต้องวางให้ตรงนะครับเห็นไหมตรงนี้ D เป็นยิงนะW เป็น skill นะครับหรือว่าวิ่งนะครับS ผมจะไว้ในส่วนของส่งลูกนะแล้วก็ A เป็นผ่านนะครับผมจะปรับใหม่เพิ่มอีกนิดนึงนะครับลากมาประมาณนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วกดบวก จากนั้นนะครับท่านผู้ชมนะผมก็จะเล่นได้แล้วเนาะนี่ผมจะใช้นี่เห็นไหมใช้อาจจะตัวปุ่มเดินหน้าถอยหลังเป็นปุ่มนี้ครับลูกศรนะฮะ ผมจะส่งลูกไปให้เพื่อนนะครับส่งลูก to E เป็นผ่านนะครับส่งแบบผ่านนะครับ ส่งลูกผ่านเฟิบ กด W เป็นวิ่งไวนะครับต้องกด W ค้างด้วยนะแล้วกด D ยิง นี่เป็นไงล่ะโอ้โห โคตรโหดโคตรตรึงนี่เป็นไงล่ะท่านผู้ชมนะพยายามตั้งปุ่มให้ตรงนะครับแค่นั้นแหละถ้าทุกคนแบบว่าเห็นแล้วเฮ้ยปุ่มแบบมันเกะกะอะไรงี้ก็ไปปรับได้นะกดรูปแพนด้าขึ้นมานะครับแล้วกดรูปฟันเฟืองนะฮะแล้วก็กดในส่วนของ button opacity ตรงนี้ปรับปิดไว้นะอย่างนี้แล้วก็กดย้อนกลับมากดติ๊กถูกนะครับ แล้วก็เล่นได้เลยนะครับเห็นไหมปุ่มมันจะหายไปแล้ว นะ ดีใช่ไหมล่ะคนดูก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว เมาส์คีย์บอร์ดนะครับเล่นเจ้าตัวเกม FIFA Mobile นะสามารถใช้งานได้จริงนะครับแนะนำนะครับใช้ได้บนเฉพาะในส่วนของ มือถือ Android นะท่านผู้ชมที่เป็น Android 10 ขึ้นไปแล้วก็เป็นชิป Snapdragon นะที่จริงชิปอื่นมันก็ใช้งานได้แต่อาจจะเจอบั๊กนะผมแนะนำเป็นชิป Snapdragon Series 6 ขึ้นไปนะครับสำหรับใครที่เอาไปใช้นะก็ต้องควรที่จะเป็น RAM 4 GB ชิป Snapdragon นะแล้วก็ในส่วนของAndroid 10 ขึ้นไปนะครับ Android 10 11 12 13เนี่ยใช้งานได้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเมาส์คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับก็ประมาณนั้นเนาะลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเมาส์คีย์บอร์ดจากทางโกโจโดนะท่านผู้ชมนะมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยหรือว่ากดไปที่ตะกร้ามุมล่างสีเหลืองฝั่งซ้ายมือนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะฮะสำหรับวันนี้พี่โค้กขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า